ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพ วิดีโอคลิปนาน ก็ ก็เลยวันนี้ไปเดินจตุจักรมาใหม่เนาะได้ต้นไม้มาหลาย อย่างเลย แต่ว่าที่ที่ถูกใจที่สุดวันนี้ก็น่าจะเป็นบัวโขด อันนี้ สองต้นนะครับตรงนี้ก็คือบัวโขดเนาะ ดูน่ารักดีนะครับ นี่ คือจริงๆแล้วตอนที่ซื้อมาก็คือ มันสำหรับต้นนี้นะ ต้นนี้เขาปลูกในกระถาง อ่าอีกอันนึงนะ แล้วก็เราสองคนพี่น้อง ช้างกับทีก็เอามาเปลี่ยนเองนะครับ แล้วก็จัด หินโรยให้เขา เนาะ แล้วก็จะมีอีกต้นนึง อันนี้ อันนี้ต้นนี้คือต้นที่สอง ชื่ออันนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาขายเป็นหัวเลย หัวแบบนี้ แล้วก็มีต้นแบบ นี้อยู่เลย ก็คือเป็นหัวโล้นๆมาเลยนะฮะ ก็ซื้อทั้งหัว หัวนี้หนึ่งร้อยบาท เฉพาะหัวนี้ กระถางหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ตัวนี้กระถางก็เป็นกระถางเซรามิก ชืบ รวมกระถางแล้วก็ต้นบัวโขด บัวโขดนี้ก็คือร้านที่ขายกระถางแหละเขาขาย ก็เลย ก็เลยซื้อแล้วก็ต่อเขา กระถางก็เลยเขาลดให้ ยี่สิบบาท ก็เหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบ กับบัวโขดอันนี้หนึ่งร้อย รวมบัวโขดกับกระถางเป็นสองร้อยสามสิบนี่ <laughs> แต่ว่าอันนี้ทีละซื้อให้ <laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์เอง <laughs> ช่วงนี้เป็นชาวเกาะ แล้วก็ต้นนี้ของที ที ทีน่าจะซื้อร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบไม่รู้บัวโขดต้นนี้เนาะ ของเขาเขาซื้อเขาซื้อคนละร้านกัน แล้วก็อันนี้ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือ อ่า กระถางอันนี้แปดสิบบาท ที่รองกระถางไม่เกี่ยวนะ อันนี้หามาใส่กันเอง นี่ น่ารัก ชอบมากเลย แต่อันนี้เป็นต้นของช้าง <laughs> ขอให้ทีซื้อให้ สวยเนาะ ชอบอ่ะ มัน มันก็ เหมือนบอนไซนะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเหมือนบอนไซ อันนี้ดูเขามีลูกแล้วนะ ที่บอกว่า มันจะ ลูกมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีเม็ด เราก็สามารถเอาเม็ดมันไปเพาะได้ เออ น่ารัก น่ารัก นี่ บัวโขดแฮ่ สวยสวยสวย แล้วก็เดี๋ยวเอามาจัด วางกันนี่ แล้วก็จะมีไม้อีกพวกนึงอันนี้น่าจะซื้อของหมดไปกันประมาณสองพี่น้องน่าจะซื้อกันไปหมดประมาณ สองพัน บาท <laughs> ไม่ใช่ สองพัน หรอกน่าจะมากกว่านั้นน่าจะประมาณ สามพัน ได้เพราะว่าซื้อต้นไม้เยอะแล้วก็กระถางด้วย แล้วก็ <laughs> นี่ซื้อต้น <laughs> คือยังไม่ได้กลับกาฬสินธุ์นะเพื่อนๆยังซื้อกล้วยไม้เนี่ย อันนั้นคือทั้งหมดนั้นคือถูกอยู่นะอันนั้นคือห้าร้อย เพราะว่าได้หกกระถางแล้วก็เขาแถมอีตัวที่เป็นดอกๆอ่ะสองต้น โอเค สำหรับวันนี้เนาะ ก็ คง อวดเพื่อนๆแค่นี้แวะมาทักทายยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ